Tekken 8 ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าตัวละครตัวต่อไปที่จะออกมาในซีซั่นสอง ก็คือฟ้าคำราม ที่จะเป็นตัวละครที่สองของซีซั่นสอง ต่อจากแอนนาวิลเลียมส์ ก็เป็นตัวละครสัญชาติไทย เสียงพากย์ไทย และใช้มวยไทย ตัวละครฟ้าคำรามเปิดตัวครั้งแรกใน Tekken 7 ซีซั่นสาม ดี แอล ซี ที่ สิบสี่ แล้วฟ้าคำรามเป็นตัวละครยังไง เราจะย้อนกลับไปดูก่อนที่เขาจะมาเยือน Tekken 8 กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ Tekken เจ็ด Revisited ฟ้าคำราม Mini Overview ฟ้าคำราม เป็นตัวละครประเภท Long Range Operation ซึ่งจะมีความโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของระยะที่ไกล ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไกลแบบตัวละครที่มี projectile แบบอาคุมาหรือมีปืนแบบวิกเตอร์ใน Tekken 8 ฟ้าคำรามจะใช้ท่าที่ไกลจากท่าเตะของตัวเองอย่าง Back Forward สี่ ท่าที่สามารถทำหน้าที่ได้ทุกอย่าง ไกล Launcher Homing บวกเฟรม และเร็ว เป็นท่าที่สามารถใช้เป็นท่าที่กดดันก็ได้ หรือจะเป็น Whiff Punish ก็ยังได้ ถึงแม้ว่าจะ Whiff Punish พลาดแล้วถูกศัตรูป้องกันได้ ฟ้าคำรามก็ยังสามารถกดดันได้ต่อ ข้อเสียอย่างเดียวของท่านี้คือมันเป็น High ซึ่งก็ไม่นับว่าเป็นข้อเสียซะด้วยซ้ำ เพราะว่าการก้มถือว่าเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆสำหรับคู่ต่อสู้ และถึงแม้ว่าศัตรูจะกันท่านี้ การกดดันของฟ้าคำรามก็ยังไม่จบลง เพราะว่าฟ้าคำรามได้บวกเฟรมมากถึง หก เฟรม ซึ่งสำหรับ Tekken 7 ถือว่าเป็นการบวกเฟรมที่เยอะมากๆ จึงทำให้ท่า Back Forward สี่ เป็นท่าที่แทบจะทำทุกอย่างให้กับฟ้าคำรามอยู่แล้ว While Running สาม ท่ากดดันมิดที่มาจากวิ่ง สำหรับ Tekken 7 การกด While Running เป็นอะไรที่ยากกว่า Tekken 8 มากๆ ยิ่งการกดในระยะประชิด ถ้าหากว่าจะกดออกมาให้ได้ตลอดต้องผ่านการฝึกฝนมาในระดับหนึ่งเลย และท่า While Running สาม ของฟ้าคำราม ถ้าหากว่าสามารถกดติดได้เป็นปกติ จะทำให้สามารถล็อกคู่ต่อสู้ให้อยู่กับที่ได้โดยที่ศัตรูแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เป็นท่า While Running ที่เร็ว สิบเก้า เฟรม ที่ถือว่าเร็วมากๆ และบวก เก้า เฟรม ถ้าหากว่าศัตรูกันได้ หมายความว่าถ้าหากว่าศัตรูกันท่านี้ก็เตรียมตัวเดาได้เลยครับ ท่าตระกูล สาม สาม ของฟ้าคำรามออก สิบสาม เฟรม และมีระยะที่ไกลมากๆ แถมยังเป็นท่าที่มี string ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น string mid high ที่เร็ว safe และมี string ต่อ ซึ่งต่อจากท่า high safe นี้ก็ยังมี high safe ที่เร็วอีกทีหนึ่ง เป็น mid ที่ delay ได้ สอง ที หรือจะเป็น low ก็ยังได้ นอกจาก mid high เร็วแล้วก็ยังมี mid high ช้าบวก หก เฟรมที่เป็น launcher mid mid เร็ว counter hit ห้าสิบ damage mid mid ช้า safe ที่สามารถชาร์จได้ ถ้าหากว่าศัตรูโดนก็จะเป็น launcher และถ้าหากว่าศัตรูกันได้ก็จะกลายเป็นท่า guard break ถ้าหากว่าหลังติดกำแพง จะเห็นได้ว่าเป็น string mix up ที่เยอะมากๆ บางทีอาจจะเยอะเกินไปซะด้วยซ้ำ ทั้งระยะและความปวดหัวที่คู่ต่อสู้จะต้องรับมือกับมัน แล้วบางคนคิดว่า สาม มันออก สิบสาม เฟรมเท่ากับ down forward หนึ่ง แบบนี้แสดงว่า down forward หนึ่งของฟ้าคำราม น่าจะไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าคิดตามตรรกะแบบนั้นก็อาจจะถูก แต่ว่าสำหรับฟ้าคำรามไม่ใช่ ถ้าตระกูล down forward หนึ่งของฟ้าคำรามแทบไม่ต่างกับ สาม เลย ถึงแม้ว่า down forward หนึ่งของฟ้าคำรามจะลบ ห้า ถือว่าลบเยอะกว่าตัวละครอื่นๆ แต่ว่าฟ้าคำรามก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกดทีเดียวเลย เพราะว่าท่าตระกูล down forward หนึ่งของฟ้าคำรามมีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น mid high ที่เร็ว safe mid mid เร็ว homing mid mid ช้า safe knockdown mid mid ช้า safe counter hit launcher mid แล้ว hell sweep ที่ homing จะเห็นได้ว่าแทบไม่ต่างอะไรกับตระกูล สาม เลย ถือว่าเป็น down forward หนึ่งที่ทรงพลังมากๆสำหรับตัวละครฟ้าคำราม สามบวกสี่ ท่า Counter Hit Launcher ที่เคย safe มาก่อน แต่ patch ล่าสุดนั้นสามารถถูก punish ได้ ถ้าหากว่าทิ้งระยะไม่ดี ซึ่งท่าสามบวกสี่นี้เป็น Counter Hit Launcher ที่ค่อนข้างไกลและเร็วพอตัวเลยทีเดียว และ track ด้านขวาอีกด้วย เคย track ทั้งสองข้างมาก่อน Down forward สี่ สาม ท่า Mid High Wall Splat ที่สามารถ hit confirm ได้ง่ายๆ ใช้กดดันหน้ากำแพงได้ดีมากๆ แถมฮิตแรก safe อีกต่างหาก และจุดเด่นอื่นๆของฟ้าคำรามที่ต้องพูดถึงอย่าง Homing Hell Sweep ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ Homing จริงๆ สามารถถูก sidewalk ขวาหลบได้ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆที่จะทำ และ Hell Sweep ของฟ้าคำราม สามารถออกท่า Hell Sweep ได้หลายสถานการณ์ ไม่ว่าจาก string จากนั่ง หรือวิ่งก็ยังได้ ถือว่าเป็นหนึ่งใน Hell Sweep ที่ทรงพลังมากๆในเกมเลย ทุ่มของฟ้าคำรามก็เป็นท่าทุ่มที่ดีมากๆท่าหนึ่ง เพราะว่ามันก็สามารถ wall splat ได้ด้วย ถ้าหากว่าหลังศัตรูติดกำแพง และสุดท้ายที่จะต้องพูดถึงเลยก็คือท่า guard break ที่เป็นท่าชาร์จ ที่เป็นต้นแบบให้กับระบบ guard break ให้กับภาค แปด ซึ่ง guard break ของฟ้าคำรามนั้นจะมาจาก string เฉพาะเท่านั้น แต่ว่ามันก็มีหลาย string เลยที่สามารถกดท่า guard break ได้ ท่าพวกนี้จะกลายเป็นท่า guard break ก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่หลังติดกำแพงเท่านั้น และฟ้าคำรามต้องชาร์จท่า guard break นี้ให้เต็ม ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังอย่างมาก ถ้าเจอศัตรูเป็นฟ้าคำราม Punish ของฟ้าคำรามก็จะมีเกือบทุกเฟรม จากยืนก็จะมี สิบ เฟรม หนึ่ง สี่ สิบสอง เฟรม forward สอง หนึ่ง ได้ knockdown wall splat ถ้าศัตรูไม่ tech ก็จะได้การันตี forward forward หนึ่งบวกสอง สิบสาม เฟรม down forward หนึ่ง สอง ถึงจะเบากว่า สิบสอง เฟรม แต่ว่าเป็น mid เอาไว้ punish ท่าที่หลบ high ตอนคืนตัวได้ สิบสี่ เฟรม back หนึ่ง เป็น mid และ สิบสี่ เฟรมอีกอันหนึ่งก็คือ back สอง หนึ่ง จะเป็น high สิบห้า เฟรม down forward สอง สาม ท่างัดปกติ ส่วนท่า punish จากนั่งก็จะมี สิบเอ็ด เฟรม เป็น while standing สี่ สิบสาม เฟรม while standing หนึ่ง สอง ได้ knockdown และ wall splat สิบห้า เฟรม while standing สาม ท่างัดปกติ จะเห็นได้ว่าท่า punish ของฟ้าคำรามก็ถือว่าไม่แย่และมีเฟรมครบพอสมควรเลย ในเรื่องของ Rage ฟ้าคำรามมี Rage Drive อยู่ สอง อย่าง Up Forward สามบวกสี่ ที่เอาไว้ใช้บวกเฟรมได้นิดหน่อย หรือจะเอาไว้ใช้เติม damage ปิด combo ก็ยังได้ และ Hell Sweep Launcher ที่ safe กว่า Hell Sweep ปกติ ทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็น Rage Drive ที่ดีเลยทีเดียว โดยรวมแล้วฟ้าคำรามเป็นตัวละครที่ผ่านการ nerf มาอย่างหนักหน่วง แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งเลย ด้วย mix-up ต่างๆ และระยะที่ไกล แต่การ punish ก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น และด้วยการที่เป็นตัวละครตัวใหญ่ เลยโดน combo บางตัวละครแรงกว่าปกติอีกด้วย รวมไปถึงการ sidestep อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวละครที่มีขนาดปกติ จึงทำให้เกมรับอาจจะต้องแบกรับความเสี่ยงที่อาจจะไม่สามารถ sidestep ออกได้ และฟ้าคำรามก็ยังเป็นตัวละครที่ไม่มี Panic Move ที่ดี ถึงแม้ว่าจะมี Sit Jab ที่คอยขัดการบุกของศัตรูได้บ้าง แต่ก็ยังขาดท่าดีๆ อย่าง Hop Kick แล้ว Power Crush ของฟ้าคำรามก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นที่จะต้องใช้ขนาดนั้น เกมรับของฟ้าคำรามที่นอกเหนือจากการ Whiff Punish นั้นอาจจะไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่ฟ้าคำรามชอบมากนัก แล้วถ้าหากว่าพูดถึงการกลับมาของฟ้าคำรามใน Tekken 8 ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวทางของฟ้าคำรามจะเป็นยังไง เพราะว่าท่า guard break ของฟ้าคำราม ก็ได้นำไปใช้ให้กับหลายๆตัวละครใน Tekken 8 แล้ว และ Tekken 8 ก็ชอบดีไซน์ install ต่างๆ นานาออกมา แน่นอนว่าฟ้าคำรามอาจจะต้องมี buff หรือ install อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสายฟ้าแน่นอน และฟ้าคำรามก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้มี stance พิเศษ แต่ว่า Tekken 8 ก็จะพยายามยัด stance อะไรบางอย่างให้ฟ้าคำรามแน่นอน เพื่อให้มีท่าที่เยอะขึ้น เมื่อนึกภาพเอาฟ้าคำรามไปรวมกับระบบ Heat ผมก็ไม่ค่อยอยากจะนึกภาพสักเท่าไหร่ เพราะว่าดีไซน์ของระบบ Tekken 8 ทุกตัวละครนั้นบุกเก่งขึ้นมากจริงๆ ซึ่งฟ้าคำรามก็เป็นตัวละครที่กดดันเก่งและเล่นง่ายมากๆตัวหนึ่งเลย จึงทำให้ผมนึกภาพที่ฟ้าคำรามเป็นตัวละครที่มีการ์ดเบรกเยอะกว่าเดิม ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่จะเกินจริงเลย แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับฟ้าคำรามว่าจะเป็นยังไงใน Tekken 8 คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ผมก็ขอขอบคุณจากใจที่ยังติดตามผมอยู่ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากให้มีมาอีกเรื่อยๆ ก็ลองกดไลค์หรือไม่ก็กด Subscribe ไว้สักหน่อยก็ได้ครับ หรือจะสมัครสมาชิกด้วยก็ได้นะ ขอให้สนุกกับการเล่นฟ้าคำราม สู้ๆครับ ยังเหลืออีกกี่คนเนี่ย